แข่งขันก็ต้องขอกราบขอบคุณจริงๆผู้ใหญ่ใจดี แล้วสรุปมวยคู่นี้ต่อยกัน5ยกนะครับ ต่อยกัน5ยก เพื่อความเหมาะสมของรายการ คู่ชกคู่ต่อกรเดินทางมาไกลนิดนึงทีมงานของแก่นนรสิงห์มวยไทยฟูจิยามะ คู่นี้ต่อยกัน5ยกนะครับต่อย2บาง2โอเค โดยเฉพาะมวยคู่นี้กราบเรียนเชิญไว้ก่อนนะครับท่านวุฒิหาสิริท่านผู้ช่วยหมู่12ตำบลคุ้มเก่าของเรา มอบมาลัยน้ำใจ หลังชกหลังแข่งขันเสร็จ กราบเรียนเชิญไว้ก่อน หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จ ขอให้เป็นจูเนียร์เกาะสอนดำ ติดตามมาด้วยทางด้านของซีเค สิงห์ป่าหวายนะครับ ราชศักดิ์สอศิลาทองมาแล้ว 2,500 ขอให้ซีเค สิงห์ป่าหวายเช็คยอดด้วยนะครับ 2,500 บาท กุหลาบดำสอบุญรัตน์ก้าม แม่วันนี้ โดยเฉพาะคู่รองรายการครับกุหลาบดำ โอเคเรียบร้อยยกที่หนึ่งครับ ดูว่ายังไงครับดูฝีไม้ลายมือประเภทต้นๆนี่ สนุกนะครับบอกไว้ก่อนฝีไม้ลายมือครบเครื่องเรื่องมวยไทยแน่นอน เขาบอกว่ามุมแดงเสือลายจากเขาวง ลูกหลานนักชกจากเขาวงนี่ ส่วนน้ำเงินอำเภอเมืองอุดรธานีครับฟูจิยามะ ฟูจิยามะได้เดินเข้าหาครับ ดูจังหวะเดินเข้าหาแล้วก็คว้าคอมาตีได้ไหม ดู หมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปเสือดำกับคมพยัคฆ์ หลังจากนั้นจะเป็นซีเคกับราชศักดิ์โดยเฉพาะทางด้านซีเคกับราชศักดิ์นี่ มีทุนศึกษา 5,000 บาท 5 ยกครับ โอเคครับบรรยากาศ ทำได้ทำเลยครับ โอ้
ไปเมื่อหยุดระวังแทงระวังให้ลงนะ
หมดยกที่สองครับ สิงห์ดำกับทางด้านของสอนเอกราชศักดิ์ 5,000 บาทลงตัวเรียบร้อย อ่ะขยับดูมวยใหญ่กันนิดหนึ่ง ฝากประชาสัมพันธ์ครับสำหรับผู้นำรายการ โอเคเรียบร้อยครับประเภทบวกครับขวัญบวกศอกลูกนี้ กราบเรียนเชิญท่านบุตรหาสิริครับท่านผู้ช่วยจากหมู่ 12 ครับ มอบรางวัลให้กับมวยคู่นี้ครับฟูจิยามิแก่นนรสิงห์มวยไทยครับเป็นฝ่ายที่ได้เก็บน็อกเอาท์ไป ในยกที่